ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ บ่ต้องห่วง มื้อนี้กินง่ายๆ ครับ ไส้กรอกพี่น้อง ย่างยังอุ่นๆ อยู่เลย แกมผักกะหล่ำครับ ผักกะหล่ำสดๆ พี่น้อง แล้วก็มีหมากพริกลูกโดดครับ แต่ว่าบ่มีขิงเนาะระเบิดเนาะ นี่ครับ หมากพริกเขียวๆ แซ่บๆ ใส่กันเลย ได้ยินข่าวว่าระเบิดหิวข้าวบ่ หิวข้าวก็จัดเลย เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ แบบวุ้นเส้นครับมื้อนี้ มันหอมหมากพริกไทยพี่น้อง ของคู่กัน
<laughs>
บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วแซ่บบ่ มาแต่โรงเรียนหิวข้าวว่าซั่น พอดีไปตลาดพี่น้อง เพิ่นย่างควันกูควันกุมอยู่ข้างทาง เอามากินเลยว่ะ อันนี้คือ ทางบ้านเฮาเพิ่นยังใส่เตาถ่านอยู่ครับ ย่างเตาถ่าน เป็นไงรสชาติมัน
แซ่บ
<laughs> รู้จักแต่แซ่บ หอมปะ
หอมพริกไทย
หอมพริกไทย แต่ว่าน่าจะบ่มีอันถั่วจิงไข่ครับ ทำมากมาย ห้า หก เจ็ด ของมันเข้ากันมันต้องนั่นนี่พี่น้อง บักพริกเขียวเผ็ด แต่ว่าพริกแดงคือบ่เผ็ด
อันนี้นะ บอก อันนี้นะ
ระเบิดอยาก มาหอมปะ <laughs> แกมพริกสดหอมๆ ครับ ได้หมูปิ้งมินิ <laughs> น้อยๆ ครับ ไม้ละ 5 บาท ติดมานำ เนื้อนุ่ม ไส้กรอกนี่กินแทนข้าวได้นี่ อิ่ม เพราะว่ามีทั้งหมู มีทั้งวุ้นเส้นครับ เนื้อแน่นดี
อืม
เออ ได้ แซ่บ
อ้าว
อิ่มปะ อิ่มแล้วก็อิ่มเท่านั้นแหละ เอาอีกจักหน่อยก่อนนะ ผักกะหล่ำนี่มันสิหวานพี่น้อง ไม้ที่สาม ว่าอร่อย
สองไม้อะ
มันต้องมีหมากแตงหวานมานำเนาะ มันจั่งสิแซ่บ สามไม้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เช้านี้มากินผัดเผ็ดปลาไหลแซ่บๆ มาผู้เดียว อาเบอร์ไปโรงเรียน อีกมื้อหนึ่งพอ สู้อยู่บ่ละเบอร์
ใช่ละ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้อง บ่ส้ม แต่หันนัว คันมาปะไว้จักมื้อสองมื้อ จะมีรสชาติส้ม วุ้นเส้นหมู เครื่องแน่นครับ นำบ่
ฮะ
นำบ่ สุดคุ้ม อิ่มแฮง <laughs> อิ่มอยู่บ่ แซ่บๆ ใส่กับบรรยากาศดีๆ ครับ เบิด ไม้ที่สี่บ่เบิดซ้ำพี่น้องเอ้ย อิ่มแฮง <laughs> จักผักจักหมี่ครับ กินแกล้มเข้าไป หมากพริกลูกโดดกัดเข้าไป แซ่บๆ ครับ มื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ เพจฮักนกชาแนล เพจจริงครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นแมงกอก แมงกอกตอนนี้เฮาเหลือแต่แบบขะไข่เด้อพี่น้องเด้อ ขะไข่กับแมงกอกตัวผู้ เฮาขายคนละราคา พี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นอึ่งไข่ บ่ว่าสิเป็นเห็ดเผาะครับ ยามนี้ทางเฮามีจัดส่งให้พี่ให้น้องเฮาครับ ช่วงนี้ไผมักแซ่บมักนัวครับ ถือไปต้ม ต้มซั่วใส่ผักแพวอึ่ง พ่อดำต้มกินว่าแม่นซุมื้อพี่น้องเอ้ย อึ่งไข่แซ่บๆ ครับ เอาฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดสนใจครับ อย่าลืมเข้าไป หรือว่าผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นครับ บ่เป็นอีหลี จั่งโทรมาหาพ่อดำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฮ็ดบ่เป็นอีหลี แต่คันว่ามีลูกมีหลานแน่กะให้ลูกให้หลานสั่งให้ครับ ทางเฮากะสิจัดส่งให้พี่ให้น้องเฮาครับ บางคนมันถามเนาะว่าส่งแนวใดพ่อดำ มันสิบ่บูดบ่ เฮามีรถห้องเย็นพี่น้อง รถคือรถตู้ไอศกรีมนี่นะครับ แช่ห้องเย็นไป ไปฮอดพี่น้องเฮาก็ยังเย็นยังแข็งคือเก่า เอ้า ท่านใดสนใจครับ ทักทายเข้ามาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับ ปิ้งไส้กรอกแซ่บๆ กินกับบ่าวระเบ้อ เพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นละบ่ค่อยเว้าบ่นั่นปานใด พี่น้องหลายคนเพิ่นถามเข้ามาว่า ระเบ้อเป็นหยังน้อคือสีเศร้าๆ ช่วงนี้ ช่วงนี้เปิดโรงเรียนใหม่นำครับ <laughs> แต่ก่อนเคยนอนตื่นสายบ่ บัดนี้ได้ตื่นแต่ดึก เอ้า ฝากครับ มื้อนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะ สั่งเด้อครับเด้อ คำยา เอา ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ